สวัสดีค่ะ PupeBNK48 ค่ะ เพราะว่าหมานุ่มเหมือนหมาที่บ้านค่ะ ก็เขาน่ารักดีให้ feel เหมือนน้องหมา หนูขอนึกเนื้อเพลงแป๊บนึงได้ไหมคะ เอ๊ะชอบท่อน สายลมปลิวพัดพลิ้วมาธรรมดาก็พัดไปค่ะ เพราะว่ามันดูเป็นสัจธรรมดีค่ะ แบบว่า ก็ลมมันพัดมาแล้วเดี๋ยวมันก็พัดไปดูเป็นสัจธรรมดี <laughs> เรื่องอะไรดี เรื่อง การเรียนค่ะ เพราะว่า เรียนก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ แต่ว่าหัวสมองก็ยังอยู่ที่ beginner อยู่ดี <laughs> จับตัวเองได้ไหมคะ <laughs> เพราะว่าเห็นเขาบ่นกันนักกันหนาว่าปูเป้เนี่ย คือไปจับแล้วก็เสียดายบัตรจับมือเพราะว่าเกลือมากเงี้ยค่ะหนูก็เลยอยากจะลองจับดูเหมือนกันว่ามันเกลือยังไงค่ะ ถ้าหนูพูดกับปูเป้ BNK ว่าสวัสดีค่ะ เพิ่งมาครั้งแรกไม่รู้จะพูดอะไรปูเป้ BNK ก็จะตอบว่าอ๋อค่ะ อย่างนี้ซึ่ง มันต้องหาประโยค อะไรดีวะ สวัสดีค่ะ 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 เช้านี้กินข้าวกับอะไรคะ สิ่งที่ภาคภูมิใจในตัวเองมากที่สุด ก็คือ ในตอนนี้ยังมีชีวิตที่อยู่ดีอยู่ค่ะ ก็ภาคภูมิใจแล้วค่ะ ภูมิใจที่ตัวเองยังเป็นคนปกติอยู่ หืม เครียดเลย คนอื่นเขาเล่นมุกเสี่ยวกันหมดเลยอะค่ะ จริงเหรอ เขาเล่นมุกอะไรกันบ้างอะพี่
Oh my god.
<coughs> อยากเป็นเส้นเลือดใหญ่ เอาใหม่หนึ่งสองสามอยากเป็นเส้นเลือดใหญ่เพราะว่าจะได้อยู่ใกล้หัวใจเธอ หนูขอโทษค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากนิตยสารกุลสตรีฉบับที่ 11288 ปก BNK48 ด้วยนะคะ เย้ วู้